Keep your head down. You know time.
มีอะไรจะบอกชายนี่ไหมคะ
รักมากค่ะ มาไทยสักทีรอนานแล้วอยากจะบอกซูเปอร์จูเนียร์ว่าสิ่งเดียวที่เอลทำไม่ได้ก็คือเลิกรักซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ
โอ้พี่ยังอยู่ในคอนเสิร์ตอะ Girls' Gen สวยมาก
สนุกมากเลยค่ะ ได้เห็นเบื้องหลังของชีวิตของศิลปินนะ
ดูสนุกตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ สนุกมาก ไม่อยากให้จบเลยอะตอน
รู้สึกรักดงบังชิงกีมากค่ะ รู้สึกแบบประทับใจภูมิใจ แบบไม่ว่าจะเป็นยังไงก็จะยังคงรักดงบังชิงกีเหมือนเดิม
ประทับใจค่ะว่าก่อนที่จะเดบิวต์ก็ผ่านอะไรมามากมาย
มันลำบากขนาดไหน
แต่หนูก็ร้องไห้ตอนจบค่ะ
ดราม่าน้ำตาไหลค่ะ จริงๆแล้วชอบทุกฉากค่ะ เพราะว่าพอดูแล้วมันรู้สึกว่ากว่าเขาจะมาเป็นศิลปินได้เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก ต่อให้เราแบบ ต่อให้เรามีวงที่ชอบอะนะ แต่ว่าพอเราดูแล้วเราก็แบบ ประทับใจในวงอื่น ๆ ด้วยที่แบบในอยู่ในค่ายเนี่ยสี่
ขอบคุณฮานามิและก็เอฟฟิวเจอร์ที่เอาหนังดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันในวันนี้ค่ะ